ช่วงนี้สนับสนุนโดย บานาน่าไอที
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Mobile Review
ถูกต้องครับผม
<laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าไม่วัยรุ่นต้องวัยรุ่นคักๆหน่อย
ถูกครับ
<laughs> มารีวิวอะไรคะวันนี้
วันนี้มารีวิวมือถือเหมือนเดิม Android
ค่ะแน่นอนรีวิวมือถือ
มือถือ โอเค
<laughs> ช่วยอยู่แล้ว
วันนี้พี่ขน Android มาให้ดู2เครื่อง Android นะครับตลาด Android เนี่ยในตลาดบ้านเรานะครับมีมือถือ
ค่ะ
Android เนี่ยเยอะแยะมากมายเยอะเยอะเยอะจนเดินเข้าไปแล้วปวดหัวเลยครับ
เยอะตอนนี้ออกมาแบบตีกันจน ตามไม่ทันแล้วว่าให้พูดทุกรุ่นคงจะไม่ไหววันนี้หยิบยกมา2รุ่นเอาถ้าเวลาเราพอเราจะ
ใช่ ครับ วันนี้เอา ตระกูล HTC มาให้ชมกัน 2รุ่น
ถมเข้าไปนะ อ่ะอันแรก
รุ่นแรกคือรุ่นใหญ่เป็น XL
ค่ะ
ตามไซส์นะครับใหญ่มากนะครับ อีกรุ่นเป็น RAM นี่จะเป็นเหมาะสำหรับผู้หญิง XL เหมาะสำหรับผู้ชาย
ค่ะ
นะครับทำไมถึงต้องทำพร้อมกัน2รุ่น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของ HTC นะครับก็คือเป็น HTC Sense
อืม
เป็น UI หรือ User Interface จะเป็นหน้าเมนูต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็การเข้าถึงต่างๆเนี่ย ของ HTC โดยเฉพาะ ก็มาดูกันตัวนี้ก่อน XL นะครับตัว
มาดูหน้าตาเขาดีกว่า
นี้เป็นตัวแม่นะครับแพงที่สุดในตลาดของ HTC ตอนนี้นะครับตัวนี้ตัวเครื่องนะครับมากับสีขาวนะครับสวยสดงดงามมากๆหน้าจอ 4.7 นิ้ว
สวยนะเขาวาง มาอย่างสวยเลย อ๋อค่ะมาดูในส่วนตัวเครื่องบ้างดีกว่า
ตัวเครื่องก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ที่สุดในตระกูล Sensation ทั้งหมดก็คือเป็น
ค่ะ
XL นะครับ 4.7 นิ้ว ตัว CPU เนี่ยน่าเสียดายที่มันมาพร้อมกับ Single Core หรือ CPU ตัวเดียว
อืม อ๋อเหรอ
นะครับก็จะไม่ใช่ Dual Core ตามกระแสบ้านเราแต่การทำงานโดยรวมนะครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับAndroid
ค่ะ
นะครับ จะเร็วจะช้าเนี่ยส่วนหนึ่งที่การปรับจูน
อือฮึ
นะครับของทางผู้ผลิตเอง
ค่ะ
HTC เองเนี่ยก็ทำมือถือมาเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับก็ปรับแต่งมาพอสมควรเร็วแรงเรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งาน
โอเคขอดูหน่อยได้ไหมคะ
โอเค
บางเหมือนกันความบางอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ความบางตัวนี้นะครับอยู่ที่ 9.9 มิลลิเมตร
9.9 มิลลิเมตรหน้าจอดูกว้างใหญ่
ซึ่ง 4.7 นิ้ว
อ๋อฮะ
คือดูหนังนี่เต็มจอมาก ตัวนี้จะเป็นQHD
อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรียบด้วย
ใช่ครับปุ่มกด 4 ปุ่มนะครับเริ่มจากปุ่มซ้ายมือปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่ม Home ปุ่มเมนูปุ่ม Back แล้วก็ปุ่ม Search นะครับซึ่งเป็นปุ่มแบบ
อืม ไปค้นหา
เป็นปุ่ม Touch Button ก็คือหมายว่าใช้สัมผัสเอา
อ่า
นะครับ
จริงๆก็คล้ายๆกับทัชสกรีนแหละ
ใช่
แทบจะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยแต่เป็นทัชบนตัวเครื่องมากกว่า
อ่า
ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android 2.3 นะครับแล้วก็
ค่ะ
Sense 3.5
แต่น้ำหนักก็ไม่หนักนะคะน้ำหนัก 162.5 กรัมเอง
ก็ประมาณกล้วย2ใบกล้วยน้ำว้ายาวๆ2ใบก็ประมาณนั้นนะครับไม่หนักมากไม่หนักมาก
อืม ก็โอเคนะคะ
ใช่ครับผม
อยู่มาแล้วกล้องล่ะคะเห็นมีทั้งกล้องหน้าใช่ไหมแล้วก็มีกล้องหลังด้วย
ตัวนี้กล้องหลังมาในระดับมาตรฐานของตลาดปัจจุบันแบบ High End ก็คือ8ล้านพิกเซล
ค่ะ
พร้อมกับไฟแฟลช LED 2 ตัว
สองตัวเลย
สว่างแบบลืมโลกไปเลย
<laughs> สว่างแบบสุด
ใช่ครับเคยลองถ่ายกลางคืนครับพอแฟลชเข้ามาปุ๊บ
แต่ว่า
แต่ตามเบลอประมาณชั่วขณะนะครับ
มาพูดถึงตัวนี้ดีกว่าเห็นเขาบอกตัวนี้เนี่ยเหมาะมากกับ lady
ใช่ครับเป็นมือถือสำหรับสุภาพสตรี
ค่ะ
นะครับ
เหมาะยังไงคะ
เหมาะยังไงครับ ดึงยากครับ
โอ้
มันเหมาะอย่างนี้ครับคือหนึ่งเนี่ยตัวเครื่องนะครับสีสันสวยงามนะครับออกแบบ
ค่ะ
กระชับกระทัดรัดถนัดมือลองดูครับ
อ๋อพอดีมือเลยถ้าอย่างตัวเมื่อกี้อาจจะพอดีมือผู้ชาย
ใช่อันนี้แต่จะดู ล้นผู้หญิงนิดนึง
ผู้หญิงก็จะรู้สึกใหญ่ไป
แล้วเวลาแน่แล้วอาจจะดูไม่สวยจะบังหน้าสวยๆเราไปหมด
ยังเหลือหน้าสวยอยู่ไหมคะ <laughs> เขาบอกว่าไม่เห็นตั้งแต่แรกแล้วเอาอันใหญ่มาบังไว้ดีกว่า
ประมาณนั้นอย่างเงี้ยได้ <laughs> ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือของเขาเนี่ยมาพร้อมกับ
โอเค
accessory ที่แบบเก๋ๆนะครับ
ค่ะ
เช่นหูฟังนะครับอันนี้เป็นหูฟังที่ HTC เนี่ยออกแบบมา เป็นพิเศษก็คือเป็นสายแบนต่อจะให้ขยำขยุ่มแค่ไหนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสายแบนนะครับ
อืม อุ้ยไม่เชื่อค่ะ
เขาจะไม่พันกัน
ไม่เชื่อถ้าไม่ทดลองไอลินทดลองเลยดีกว่า
ลองดูครับ เอาพี่ถือมือถือให้ก่อน
ได้ค่ะอ่ะสมมติเข้ากระเป๋าไปแล้วปึ๊บ
ยกปั๊บปั๊บปั๊บ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ก็ขยับขยำก็จะเป็นเส้นเหมือนเดิม
เออ
คิดถึงเวลากินก๋วยเตี๋ยวฮะเส้นหมี่มันจะชอบยุ่งยุ่งมาม่าอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นเส้นเล็กเนี่ยมันจะเรียงกันสวย
เล็กแห้ง <laughs> แหมเออเออจริงจริงจริง
เล็กแห้งไม่งอก นอกจากนี้นะครับกิมมิคที่
จะไม่นะ
HTC ใส่เพิ่มมาให้กับตัว RAM นะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวนี้ครับ เรียกว่า HTC Charm
เอ๊ะ มีเฉพาะรุ่นนี้หรือเปล่าคะ
เท่านั้นครับ
มันคืออะไรคะ
คือคุณเอานี่นะครับเสียบไว้กับรูหูฟังปั๊บ
ค่ะ
โทรศัพท์เข้าตัวนี้จะมีไฟกระพริบพับพับพับ
อ๋อ
หมดกังวลข้อแค่เจอว่าโทรไปแล้วไม่ได้ยินเสียง
ก็คือเอาโทรศัพท์ใส่ในมือถือได้แหละแต่ห้อยสายออกมา
ออกมาตรงไหนก็ได้จะมีที่เหน็บให้ครับ
ค่ะ
เหน็บเหมือนไมค์ลอยของเราก็ได้หรือจะเหน็บไว้บนหูกระเป๋าหรือสุดแท้แต่
อ๋อ
whatever ก็จะมีแท่นชาร์จมาให้นะครับแท่นชาร์จระบบแม่เหล็ก
ค่ะ ระบบแม่เหล็ก
ครับคือหมายความว่าเราวางเครื่องแล้วมันจะดูดติดเข้ามาเลยตึ๊ก
ปั๊บอ๋อ
ใช่ครับมันจะดูดนิดหน่อยครับทำให้เวลาวางเนี่ยคุณผู้หญิงไม่ต้องไปมองเขาเยอะคือวางให้มันใกล้ๆแล้วก็มันจะดูดเข้าไปเองนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมี
ปั๊บ อ๋อ
ขั้วชาร์จอยู่
ค่ะ
ซึ่งไปต่อเชื่อมกับด้านหลังโทรศัพท์
อือหือ
นะครับก็วางแล้วชาร์จได้เลย พอชาร์จปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะโชว์เป็นนาฬิกา
โอ้ดีจัง อือหือ
ตั้งปลุกว่าสามารถตั้งได้จะเป็นตารางนัดหมายก็จะตั้งได้คือวางให้เก๋ๆโต๊ะทำงานก็ได้โต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะข้างเตียงก็ได้
เออแต่ก็ดีนะมีที่วางแบบนี้มาปกติ
ใช่
โทรศัพท์ไอรีนี่
มันก็จะกอง
กองกอง
ครับมันก็จะเยอะ
แล้วก็อย่างนี้เห็นเขาบอกว่าบุผ้าดีด้วยนี่
ใช่ครับเป็นผ้าอย่างดีเลยครับบุไว้เพื่อความนุ่มนวล
อ่ะฮะแล้วอย่างสเปคด้านในล่ะคะ
ด้านในนะครับตัวนี้นะครับ
ความจุ
ความจุ
เห็นเขาบอกความจุเพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มขึ้นใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เป็น 5 กิกะไบต์
ตัว HTC RAM นะครับก็เป็น5 GB แล้วก็สามารถเพิ่ม SD card ได้32 GB
อ๋อ
ก็อัดหนังได้เต็มที่เลย
เอาเนี่ยสาวๆชอบถ่ายรูปอันนี้เรื่องกล้องนี่เขายังไงบ้างเอ่ย
อันนี้เรื่องตัวเล็กก็จริงนะครับแต่กล้องไม่เล็กนะครับก็กล้องนี้ตั้งหลัง5ล้านพิกเซลพร้อม
อืม
auto focus นะครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ไฟแฟลชเช่นเดิมนะครับ1ดวง นะครับซึ่งเพียงพอแล้วแหละสาวๆที่โรงเรียนว่า
อือฮึ ค่ะ
ถ่ายรูปไม่ควรเปิดแฟลชภาพมันจะแบนมันจะไม่ได้อารมณ์ก็มัวๆได้ไม่เป็นไร
อือฮึ ค่ะ โอเคนะคะ
ประมาณนั้น
ก็มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะคะจับกระชับมือมีชามมีช้อนมีส้อมมี
มีชามด้วย ตะเกียบครบนะครับ
<laughs> นอกเรื่องแล้วทุกทีเลยนอกเรื่องตลอดนะคะแต่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะบางที
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าเอ้ยอยากได้มือถือที่มันแปลกรู้สึกว่ามีอะไรแบบที่มันเหมาะกับตัวเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ครับ ใช่
เบรกที่ 2 ของเรานะคะก็หมดแล้วแต่เพียงนี้แต่เบรกที่ 3 ของเราค่ะในช่วงคลิป present นะคะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่จะมาทำให้มือถือสุดรักของคุณเนี่ยนะคะอยู่คู่กับคุณไปนานๆวันนี้จะมีเกล็ดเกี่ยวกับอะไรคะ
วันนี้จะมีแอบคุยเรื่องแบตเตอรี่ครับการชาร์จแบตอย่างถูกต้อง
แบตเตอรี่ ทำยังไงคุณถึงจะชาร์จแบตอย่างถูกต้องนะต้องติดตามในเบรกที่ 3 สักครู่เดียวค่ะ
ครับผม